รู้หรือไม่ 5 อันดับสุนัขที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cat Gururr ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ อันดับที่ 5 โลเซน สุนัขสายพันธุ์โลเซน มีฉายาว่าสิงโตน้อย เพราะมีขนาดตัวเล็ก และนิยมตัดขนคล้ายกับสิงโต คือโกนที่ด้านหลังและขา แต่ปล่อยขนยาวด้านหน้าไว้ตามธรรมชาติ สุนัขสายพันธุ์นี้มีนิสัยเป็นมิตรกับเด็ก เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้ เป็นสุนัขครอบครัวได้เป็นอย่างดี ราคาอยู่ที่ประมาณ 62,000 จนถึง 250,000 บาทเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ร็อตไวเลอร์ หนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดที่มีมาตั้งแต่ยุคโรมัน โดยในอดีตถูกเลี้ยงไว้เพื่อปกป้องเหล่าทหารโรมันที่จะต้องเดินทางข้ามเทือกเขาแอลป์และต้อนฝูงสัตว์จึงทำให้ร่างกายมีโครงสร้างที่แข็งแรง ฉลาด ฝึกง่าย ชอบออกกำลัง อาจจะกลายเป็นสุนัขก้าวร้าว หากโดนแกล้งหรือถูกแหย่ให้โมโห แต่ถ้าเลี้ยงเพื่อความรักและความอ่อนโยน ก็จะมีนิสัยอ่อนโยนและใจเย็น ราคาอยู่ที่ประมาณ 86,000 บาท จนถึง 289,000 บาทเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ซามอย สุนัขสายพันธุ์ซามอย ตัวใหญ่สีขาวน่ารักน่ากอด ใบหน้ามีแต่รอยยิ้มตลอดเวลา เป็นสุนัขพันธุ์ที่ใครๆก็อยากได้เป็นเจ้าของ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ติดอันดับที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ราคาอยู่ที่ประมาณ 144,000 จนถึง 362,000 บาทเลยทีเดียว อันดับที่ 2 คาวาเลีย คิงชาสเปเนียน ในอดีต สุนัขสายพันธุ์นี้ไม่ได้หาซื้อมาเลี้ยงกันง่ายๆ ในศตวรรษที่ 16 สุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสัตว์เลี้ยงของคนชั้นสูงในประเทศอังกฤษเท่านั้น สุนัขสายพันธุ์นี้ถูกตั้งชื่อตามกษัตริย์คิงชาที่ 2 ของสหราชอาณาจักรในปัจจุบัน ถ้าไม่นับเรื่องราคาที่สูงแล้ว สุนัขพันธุ์คาวาเลีย คิงชาสเปเนียน กลายเป็นสุนัขที่มีผู้ที่มีฐานะนิยมเลี้ยงเพราะมีนิสัยเป็นมิตร อ่อนโยน ร่าเริง และฝึกหัดง่ายนั่นเอง และอันดับที่ 1 ทิเบตันมาทิฟ สุนัขขนาดใหญ่ที่มีต้นกำเนิดมาจากทิเบตประเทศจีน หรือถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเอาไว้เฝ้าฝูงแกะจามรีบนภูเขา ซึ่งที่ทำให้หลายคนรักสุนัขพันธุ์นี้ก็คือความซื่อสัตย์ รักเจ้าของ รักคนในครอบครัว แต่จะดุร้ายเมื่อเจอคนแปลกหน้าพร้อมทางได้อันดับหนึ่งของสุนัขที่แพงที่สุดในโลกไปครอง ราคาอยู่ที่ประมาณ 57 ล้านบาทเลยทีเดียว